สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวิ s d o ม Lady ค่ะพบกับพวกเรานะะคในรายการ w ิ s ต o ม Lady เป็นประจำทุกวันจันทร์พุธแล้วก็ศุกร์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเจอกันค่ะกับแนทเอวิตราค่ะยกค่ะรินดาค่ะค่ะส้มเบรียนันค่ะวันนี้นะคะน้องส้มก็ยังคงหน้าสวยมาปฏิบัติภารกิจแทนพี่อ๋อยเหมือนเช่นเคยนะคะเอาละวันนี้เราสามคนก็มีเรื่องดีๆมานําเสนอคุณผู้หญิงทั้งหลายกันด้วยนะคะสําหรับวันนี้ในช่วงของ Lady b e a u t y นะคะก่อนที่จะเข้าช่วงของน้องส้มนะคะวันนี้ Lady Beauty นําวิธีการตกแต่งห้องตกแต่งบ้านให้น่าอยู่9แบบมาฝากกันค่ะแมทุกทีนะ oh. แนะนาวิธีการเสริมความงามให้ตัวเอง <Ha. S 2> คราวนี้เสริมบ้านให้สวยบ้างเสริมบ้านให้สวยบ้าง<ๆ>เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราเห็นสภาพแวดล้อมดีๆเห็นส <Ha. S 1> ภาพแาวดล้อมสวยๆห้องสวยๆเราก็จะรู้สึกผ่อนคลายได้ด้วย hmm. ต้องใส่ต้องพัฒนาทักษะในการกวาดบ้านถูบ้านก่อน <laughs> เราจะได้เป็นกุลสตรีที่งามงด ทงกายและใจหรืองดงามนะคะสำหรับแนทนะคะในช่วงของ lady f a s h i o นวันนี้นำเสนอในเรื่องของไอเทมที่สาวๆทุกคนควรมีเพราะว่าสิ่งต่อไปนี้นะคะมันไม่ได้ราคาแพงค่ะแต่ว่ามันสามารถหาได้และมันเป็นสิ่งที่คลาสสิกไร้การเวลานะสามารถอยู่เหนือการเวลาเอาไป mix and match กับอย่างอื่นแล้วก็จะดูเก๋ไก่ขึ้นมาอะไรนั้นเดี๋ยวมาอัปเดตทุกคนต้องมีค่ะไม่ต้องเป็นกระเป๋าชาแนลคลาสสิกใช่ไหมพี่แนทมีก็ดีนะออยากได้อยู่นะ ได้เองค่ะคะก่อนที่เราจะไปอัปเดตนะคะความสวยงามเกี่ยวกับบ้านนะคะแล้วก็แฟชั่นของพี่นัดค่ะวันนี้ก็มีข่าวคราวนะคะในช่วงของ Lady News มาฝากคุณผู้ชมกันด้วยถามพี่นัดกับพี่ยกดีกว่า โรคเบาหวานกลัวกันไหมคะกลัวค่ะกลัวเนาะกลัวเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มากับกรรมพันธุ์ด้วยแต่ก็เห็นิ่งนอนใจนะเช่นว่าเออปู่ย่าตายายเราไม่ได้เป็นมันอาจจะเริ่มที่ต้นที่ตัวเราก็ได้ฉะนั้นถามว่ากลัวไหมกลัวกลัวแน่นอนไหมคะกลัวแน่นอนโรคนี่คือไม่อยากจะเป็นอยู่แล้วโดยเฉพาะเบาหวานเคยได้ยินว่าถ้าเป็นอาจจะต้องมีตัดนิ้วอะไรพวกนั้นเสียนิ้วเสียขามีตัดขาด้วยถ้าเป็นแผลนางกลัวว่าถูกตัดนิ้วแล้วจะไม่มีเออนิ้วไว้สวมแหวนเพชรหรือว่าช็อปปิ ต่อเนื่อค่ะแต่ว่าวันนี้เรื่องเบาหวานนะคะไม่ใช่เป็นโรคที่น่ากลัวแต่ว่าเราสามารถที่จะทําสิ่งอันนี้ค่ะช่วยหลีกเลี่ยงโรคเบาหวานได้คือการยกน้ําหนักช่วยผู้หญิงลดและก็เสี่ยงต่อการเหมือนกันลดแล้วก็เลี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานประมาณนี้ละการการที่เรายกน้ําหนักคุณผู้ชมมันเหมือนเป็นการฝืนแรงต้านทานไม่ว่าจะเป็นการยกน้ําหนักก็ดีนะคะหรือว่าวิดพื้นก็ดีค่ะเพราะว่าเขามีการวิจัยออกมานะคะจากโรงเรียนการแพทย์ฮาวาส เ,เ,เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าการออกกําลังกายที่เราฝืนแรงต้านทานไม่ว่าจะเป็นาการวิ่งพื้นก็ตามยกน้ําหนักก็ตามมันจะช่วยลดอาการเสียงแล้วก็เกี่ยวกับคนที่เป็นโรคเบาหวานได้มากยิ่งขึ้นมไม่ใช่คนที่เป็นอยู่แล้วนะแต่คนที่ไม่อยากจะเป็นก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าเขามีการวิจัยค่ะจากนางพยาบาลในสหรัฐอเมริกาจํานวน1 0 0 0 0แนคนเลยนะ,ะ1น0 0 0แนคนนี้เนี่ยเขาดูระยะเวลาประมาณ8ปีค่ะเขาพบว่าการออกกําลังกายที่มันฝืนแรงต้านทานเนี่ยที่บอก มียกน้ําหนักมีวิ่พื้นและก็เพิ่มกับการออกกําลังกายแบบธรรมดาเข้าไปเนี่ยมันจะช่วยเหมือนลด ความเป็นโรคเบาหวานมากขึ้นนะคะแล้วก็อาการเสี่ยงด้วยแล้วพี่แนทพี่ยกปกติออกกําลังกายกันไหมคะก็อ,ออกบ้างนะแต่ว่าถ้ายกน้าหนักอย่างเงี้ยคงไม่ไหวกูเนี่ยถ้านี้ไ, <ง S 1> ไม่เหมาะกับพี่แนทเลยอ่ะใช่ป่ะแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นถุงช้อปปิ้งอย่างเงี้ย <c oughs> อาจจะอาจจะอาจจะไหวถุงช้อปปิ้งจะไม่ถือแบบนี้ก็จะถือสวยๆเอ่อถือถุงช้อปปิ้งหรือถือของอย่างอื่นได้ไหมจำเป็นต้องใช้อเวทยกน้ําหนักอย่างเดียวเหรอคะคือจริงๆแล้วเนี่ยถามว่ามันได้ไหมก็เอาเป็นว่าการออกกําลังกายอะไรที่มันฝืนแรงต้านทานก็แล้วกันลองไปเลือกดูไม่ว่าไม่่่่่ใชแคยยยยยกเเวววอออางงางงดดีีหรืืิพ้น อะไระที่แบบว่ามันเหมือนกับเหมือนที่เรายกแล้วมันสูงสูงอะไรอย่างเงี้ยพี่แนทจะกลัวว่าจะต้องยกแบบท่าคลีนแอนเจอร์อะไรแบบนี้หรือเปล่าา,าอ,อย่างนั้นกะก,กลัวกลัวแบบว่าเดี๋ยวกล้าวช่้นมาเป็นแผงขึ้นมาแต่แต่อย่าว่าไอ้การที่ออกกําลังกายอย่างที่น้องส้วมว่าเนี่ยคำว่า ต้านทานแรงอะไรพวกนี้ก็น่าจะเป็นพวก r e s i s สแ n c หรือว่าอะไรพวกนี้ก็น่าจะด้วยได้ปะคะอย่างเช่นการเขาเรียกอะไรอ่ะเครื่อง c a r d i อที่จะต้องโยกอย่างเงี้ยใช่ใอันนั้นก็น่าจะได้อ่อันนี้ก็มันก็เรียก r e s i s t a n เหมือนกันนะได้น่าจะได้ค่ะถ้าอย่างนั้นมันน่าจะเหมือนการเบิร์นเนาะก็น่าอาจจะได้เบิร์นน้าตาลเบิร์นอะไรไปด้วยหรือเปล่าคะจะได้ลดความเสี่ยงอันนี้ก็อย่าให้แฟนรู้ละกันไม่งั้นเดี๋ยวแฟนเขาจะใช้เราแบบยกข้าวยกของในบ้านกันไปหมดเลยนะคะชอบชอบนะคะต่อละกันค่ะเพราะว่าเขาพบว่าผู้หญิงเนี่ยที่ออกกําลังกาย น้อยน้อยานาทีต่อสัปดาห์เนี่ยนะคะนอกจากจะมีสุขภาพดีแล้วก็ช่วยเสี่ยงเออเหมือนช่วยลดอาการเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นพี่แนทกับพี่ยกเนี่ยตอนนี้ที่ไม่ออกกำลังกายยังทันนะรีบเลยรีบเลยเดี๋ยวทิ้งรถไว้ที่นี่นะคะเราเดินกลับบ้านโอ้เดินกลับบ้านเลยเหรอคะในข่าวบ้านที่อยู่ในเมืองนะคะเราก็จะเดินแบบเดินวันเดียวนี้แหละแล้วก็ป่วยไปถึงสัปดาห์นี้ ค่ะแต่ถ้าสมมติว่าคุณนะคะไม่ออกกําลังกายเอยแล้วก็ทั้งกินของหวานเออรวมถึงกรรมพันธุ์ของคุณเนี่ยมันเป็นโรคเบาหวานด้วยคุณก็จะเสี่ยงต่อโรคเบาหวานชนิดที่2ได้ถึง1ใน3เลยทีเดียวค่ะรู้จักไหมคะว่าโรคเบาหวานเนี่ยมันมีชนิดที่2กันด้วยนะไม่ทราบอ่ะชนิดที่2นี้นะคะเขาบอกว่าเกี่ยวกับการเกิดขึ้นของเซลล์ค่ะที่มีหน้าที่ในการผลิตอินซูลินซึ่งอินซูลินนี้เนี่ยไม่สามารถจะไปผลิตได้ในมากเพียงพอหรือว่าประสิทธิภาพที่ดีนัก มันก็เลยทําให้ในฮอร์โมนอันนี้นะคะถ้าเกิดว่ามันไม่ผลิตมากพอแล้วเนี่ยน้ำตาลในเลือดมันก็จะไม่ลดลง <ừ> ถูกไหม <ừ> มันก็จะไม่เหมือนกับว่าน้าตาลมันจะไม่ช่วยที่จะเอาน้ําตาลเนี่ยเปลี่ยนเป็นพลังงาน <ừ> แต่พอไม่เปลี่ยนปุ๊บก็เลยทําให้น้าตาลที่มันมีอยู่ในเลือดนี่แหละคะ่ะ กลายเป็นโรคเบาหวานได้เพราะมันมีน้ําตาลอยู่เยอะเกินไปถูกต้องพูดง่าย้ว่าระบบร่างกายแบบบกคร่องบกพร่องคือเกี่ยวกับข้างในนั่นเองก็คือฮอร์โมนอินซูลินนั่นเองอะนะคะใช่แล้วค่ะน่ากลัวจังเลยน่ากลัวแสดงว่าชอบกินของหวานหรือแบบไม่ชอบผู้ชายจริงจริงของหวานก็คู่กับผู้หญิงไหมพี่แนทเค้กขนมอะไรอย่างเงี้ยคือสมมติว่ามันเป็นการสะสมด้วยแล้วเกี่ยวกับประพานแล้วก็สิ่งแวดล้อมของเราด้วยแล้วเรามักจะมีข้ออ้างไงคะพี่แนทตองส้มว่าเครียดวันนี้เครียดฉันเครียดฉันต้องกินของหวานก่อนเนนนนนนาาาะะะฉััเเเเครรรีีียยดดต้้้อองงิ่ว เคกกนั่งชิวๆอะไรอย่างนี้นะคะ่ะก็เอาเป็นว่าต่อไปไปนั่งเฉยๆสวยๆแล้วก็สั่งนมมาดื่มแต่ไม่ต้องสั่งเค้กนะคะซึ่งมีนัททำไม่ได้นะเลยสั่งหวานไไเทคนิคสุดท้ายนะคะก่อนจะจบช่วง lady news ค่ะเขาบอกว่าจากสมาคมโรคเบาหวานแห่ง ประเทศอังกฤษนะคะการลดน้ำหนักทุกๆ1กิโลกรัมจะสามารถลดความเสี่ยงโรคเบาหวานได้ถึง15%คือถ้าไม่อยากเป็นโรคเบาหวานแล้วคุณมีน้ำหนักตัวที่เยอะจนเกินไปหรือว่าไม่อยากที่จะเป็นก็ลองลดน้ำหนักดู1กิโลกรัมนะช่วยได้ลดน้ำหนักเนี่ยยากนะโดยเฉพาะคนที่อ้วนมากๆเนี่ยจะลดลงแค่ครึ่งกิโลเนี่ยก็แทบขาดใจถูกไหมคะยิ่งคนที่น้ำหนักมากๆนะเช่นบางคนเนี่ยหนัก ร้อยกิโลอย่างเงี้ยค่ะจะออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากเอาแแค่เดินขึ้นบันได่ใช้เวลาแบบ15นาทีอย่างเงี้ยเขาก็เรียกว่าแทบจะขาดใจแล้วเลยนะว่าน้ำหนักเขาเยอะไปแล้วอะไรหลายอย่างในข้างในมันไม่เผาผ่านอย่างนั้นถ้าจะให้ดีเนี่ยก็คือควบคุมตัวเองอย่าให อ้วนจนมากเกินไประดับนั้นก็จะดีกว่าแต่ถ้าถามส้มนะควรจะออกกาลังกายเป็นประจำนะคะทานอาหารให้มีสุขลักษณะที่ดีนะคะคิดดีทาดีไม่เครียดก็ไม่เป็นโรคอะไรแล้วอ่ะหนึาสิบนาทีต่อสัปดาห์ก็ตกเฉลี่ยวันละครึ่งชั่วโมงที่ยกในยาทำได้อยู่แล้วแหละพยายามพยายามจะม่งรอบเตียงคือหยกเป็นคนล้าหนักลดเร็วมาถ้าเกิดจะต้องทําขนาดนั้นเผลอๆจะ หอมจนแบบว่ากายเป็นต้องมาเพิ่มน้ำหนักมีพูนนะคะนี่ช่วงหน้านะคะมีเรื่องดีๆมาแนะนำช่วงนี้เนี่ยดีมากเลยเป็นเรื่องของการตกแต่งบ้านค่ะเราจะได้ยกน้ำหนักกับการยกข้าวหอมเนาะยกโต๊ะยกโซฟาไงเป็นการฝืนแรงต้านทานออกกำลังกายแบบมีประโยชน์ด้วยบ้านตูสวยด้วยยังคุณต้องมีผุผก้ชายช่วยนิดนึงช่วงหน้าก้าวไอเดียในการตกแต่งบ้านค่ะ wisdom lady Wisdom Lady, Wis <dom> Lady. กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของ Wisdom Lady นะคะช่วงนี้ Lady Beauty ค่ะนำไอเดียการแต่งบ้าน หรือแต่งห้องของเรานะคะ9ก้าไอเดียได้กันมาฝากคุณผู้ชมแล้วก็ดีจังเลยเราจะได้เป็นตุลสตรีผู้แบบจัดตกแต่งบ้านตกแต่งบ้านก่อนี่องไปทำกับข้าวก่อนดีกว่าถ้าจะเป็นคุณสตรีจ้างแม่บ้านมาแล้วจัดใส่จานเนียนๆไม่ได้หรอคะอ๋ออย่างนั้นก็ได้กล่อมแกล้มกันไปนะคะะวันนี้นะคะมีไอเดียการแต่งห้องมาฝากเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราแต่งตัวสวยแต่งหน้าสวยส่องกระจกเราก็รู้สึก สดชื่นถูกไหมคะทีนี้เนี่ยถ้าเราอยู่ในบ้านเราก็ยังต้องควรจะเห็นอะไรที่สวยๆงามๆเพื่อให้เราผ่อนคลายด้วยจากความเครียดการทํางานเอ่ยจากสภาพแวดล้อมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เวลาเห็นของสวยๆงามๆเนี่ยมันก็รู้สึกสดชื่นนะคะวันนี้ค่ะอย่างแรกที่นํามาฝากกันก็คือเรื่องของกําแพงกําแพงอยู่นะคะสมมุติว่าบ้านเรามันแบบเก่าแล้วแล้วก็แบบไม่ได้ใหญ่โตหรูหราโออ่ามากไปแปลว่าเราต้องทูบบ้านทิ้งหรือเปล่าไม่จําเป็นค่ะไม่ใช่นะแต่เราสามารถสวยได้ตามเขาเรียกอะไรแบบผอม ีที่เราเรามีอยู่ประยุกต์ประยุกต์ประยุกต์ใช้จากสิ่งที่มีอยู่แล้วไม่ต้องทุบกาแพงบ้านทิ้งนะคะสพพียงไม่ใช่ว่ากำแพงบ้านฉันเรียบไปเก่าแล้วทุบเอาเสาโรมันมาตั้งไม่ใช่ไม่นะคะเดี๋ยวนี้ตัวเลือกมีเยอะแยะวอลล์สติ๊กเกอร์เป็นหนึ่งตัวเลือกน่ารักน่ารักน่ารักนะวอลล์สติ๊กเกอร์นะคะมีทั้งลวดลายแบบเล็กๆจุ๋มจิ๋มน่ารักหรือว่าเป็นแบบลายวิวลายต้นไม้ใหญ่ๆก็มีหรือจะเปลี่ยนเป็นวอลเปเปอร์เลยก็ได้นะคะวอลเปเปอร์เนี่ยก็เป็นอ ใจริ้เห็นด้วยกับ wall sticker นะคะเพราะว่ามันราคาแบบว่า2อ0สไม่แพงแล้วก็มันไม่ทําให้กําแพงหรือว่าประตูที่เราไปติดเสียแล้วยิ่งกว่านั้นค่ะพอเบื่อ ก็ลอกออกถูกก็เปลี่ยนลายใหม่มันก็ไม่ได้แพงอะไรเราก็จะเหมือนมีบ้านใหม่ตลอดเวลาอันนี้ค่ะเป็นไอเดียที่เก๋มากๆเลยนะคะไม่ทําลายพื้นผิวของวัสดุด้วยแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ตามอารมณ์อีกต่างหากวันนี้อยากจะเปรี้ยวก็ใช้เป็นลายกราฟิกหรือเป็นสีสันแรงๆแต่ถ้าวันไหนอยากจะได้โทนหวานลองลายดอกไม้ดูนะคะอันนี้ก็คือไอเดียแรกไอเดียที่2ค่ะถ้าบ้านของคุณผู้ชมนะคะมีวิวสวยๆให้เน้นวิวเป็นจุดสําคัญอันนี้ดีเลยไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นเลยในบ้านก็แค่เปิดม่านออกไปนะคะเปิดหน้า หน้าต่างรับลมแล้วก็ชมวิวอานี่เป็นจุดที่ดีทนี่เป็นจด่ดไม่ซ่มซอมมาอย่างบ้านซ้มเี้ยต้นไม้เยอะมากคุณแม่ก็พยายามจะเปิดหน้าต่างเปิดประตูเปิดบ้านเขาบอกว่ามันจะรับลมแล้วก็ทําให้บ้านมันมีแสงสว่างมากยิ่งขึ้นโดยเราไม่ต้องใช้ไฟเยอะเราเป็นการประหยัดด้วยด้วยแล้วก็สบายตาสบายใจมองไปอุ้ยตารธรรมชาติบ้านเจองูในบ้านด้วยจริงเพราะจริงแบบคือบ้านต้นไม้เยอะมากแล้วมองไปอุ้ยตาเราสวยสะสวยมากเลยหันไปเอ้างูนี่เราต้องระวังธรรมชาติมันเยอะเกินไปแล้วก็ต้องมีทักษะในการปรา งูหร,<น>หรือว่ากิ้งกงกิ้งก่าบ้านอาจจะตัดต้นไมใ้ให้มันดูเป็นรูปเป็นล่างมากยิ่งขึ้นได้ด้วยนะคะ,ะ,คะถ้าบาน <c oughs> คุณผู้ชมติดวิวภูเขาหรือทะเลหรือว่ามีสวนสวยๆข้างบ้านนะคะก็อาจจะไปตกแต่งสวนเพื่อที่ให้บ้านเนี่ยมีวิวสวยๆแหมแะนะนำา<อ>ต้องซื้อบ้านใหม่เลยนะเนี่ยทิ่เราต้องผ่าีการเคิดถ้าเราไปเขาใหญ่เราจะเจอพวกอะไรแบบนี้เนาะใช่ใช่นะคะก็ไอเดียเรื่องของการแต่งสวนเนี่ยยังไงครั้งหน้าน่าจะต้องมาคุยกันบ้างเนาะถ้าเราจะพูดกันถึงเรื่องการตกแต่งบ้านนะคะอย่างที่3ค่ะ เพิ่มลูกเล่นให้ห้องดูใหญ่ขึ้นถ้าห้องของคุณผู้ชมนะคะเป็นห้องขนาดเล็กอย่างเช่นห้องนอนที่อาจจะวางโต๊ะตู้เตียงก็เต็มแล้วตรงนี้เนี่ยลองปรับสีห้องให้เป็นสีโทนสว่างเช่นผ้าม่านเพดานกำแพงลองใช้เป็นสีครีมสีขาวหรือสีชมพูอ่อนหรือว่าสีฟ้าอ่อนอมันก็จะช่วยให้ห้องดูใหญ่ขึ้นดูกว้างขึ้นนะคะอันนี้ก็คือเหมือนหลักการทางทฤษฎีสีเนาะพี่แนททาสีใหม่ก็ได้เนาะตอนนี้ถ้าเกิดทาสีอ่อนก็จะดูกว้างขึ้นถ้าทาสีเข้มสีทึบก็จะดูแคบลงนิดหนึ่งนะคะ อย่างถัดไปค่ะก็คือยกห้องนั่งเล่นมาไว้ในสวนโอ้เก๋เเปลี่ยนจากโซฟาเปลี่ยนจากพรมนะคะมาเป็นโต๊ะอลลอยหรือโต๊ะไม้หรือว่าเอาง่ายๆโต๊ะพลาสติกก็ได้วางไว้ในสวนใช่นะคะวางสวายอย่างนี้โอยชอบเหมือนเป็นทะเลที่ผาพริ้มาก้าชาเบาๆจิบเคปเบานะคะแต่ไม่กินเยอะเดี๋ยวเป็นโรคเบาหวานนะคะก็คือลองเปลี่ยนมานั่งในสวนบ้างนะคะหาพื้นที่ในสวนหรือ ว่ามุมหนึ่งของนอกบ้านนะคะที่อาจจะมีต้นไม้เล็กๆน้อยๆเนี่ยเพื่อที่จะทำเป็นห้องนั่งเล่นอีกมุมนึงที่ได้บรรยากาศสดชื่นสบายๆอย่างโยกเองเนี่ยที่บ้านก็มีมุมนี้มักจะนั่งบ่อยกว่าในบ้านด้วยซ้ำถ้าแดดไม่ร้อนฟังแล้วดีจังเลยนั่งแบบตอนเย็นๆเลยตอนเย็นๆหรือเช้าๆจิบกาแฟอะไรแบบนี้นะคะอย่างถัดไปนะคะการตกแต่งเพดานให้เก๋ไก๋ เพดานอ่าเพดานปกติแล้วเพดานเนี่ยถ้าเกิดทั่วไปเราก็จะเห็นเป็นฟ้าเรียบๆรียบใช่ไหมคะอยากย้ายปะคะอยากย้ายอันนี้ต้องจ้างแม่บ้านทํความสะอาดนะคะเพดานเรียบเรียบค่ะอันนี้อาจจะต้องลงทุนนิดนึงค่ะคือเปลี่ยนวัสดุเพดานเช่นเปลี่ยนเป็นกระจกโอ้โหก็จะดูแบบหลังเข้ามัสูงขึ้นหรือได้ความหรูหราได้ความหรูหรานะคะโทนนี้ก็คือจะได้เน้นในเรื่องของความ โปร่งความโล่งแล้วก็เพิ่มแสงสว่างด้วยแต่ว่าทีนี้เนี่ยต้องทนเรื่องความร้อนนิดนึง hmm. เพราะว่ากระจกเนี่ยเป็นวัสดุที่เก็บความร้อน <c oughs> ถ้าวันไหนแดดร้อนมากๆหรือในช่วงที่เป็นหน้าร้อนอาจจะต้องเปิดแอร์ช่วย hmm. อะไรแบบนี้แต่ถ้าไม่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 มาเรื่องของอากาศร้อน <c oughs> ก็ลองใช้วัสดุกระจกเนี่ยค่ะช่วยในการตกแต่งเพดาน hmm. หรือว่า ใช้โคมไฟเก๋ๆกอบ้านดาราคนหนึ่งค่ะเขาพาไปดูที่ห้องแล้วห้องคือเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากนะแต่เขาแบบใช้เหมือนเป็นกระจกด้วยแล้วใช้โคมไฟอย่างที่พี่หยกบอกแล้วก็เอาดาวมาติดอ่ะพอกลางคืนน่ะมันมีเหมือนแสงสว่างเออวิววิวไติดบนเพดานได้เลยสวยมากรู้สึกห้องมันดูเก๋ขึ้นเลยอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเหมือนก็น่าทำนะคะราคาไม่กี่ร้อยด้วยซื้อมาติดบ้างดีกว่าแต่ประเด็นเนี่ยการที่เราจะขึ้นไปติดแต่ละอันเนี่ยมันจะ <8 S 1> เด็กใช้แฟนเงียบ <มา S 2> เลยอะพี่แมทนี่แหละค่ะอันนี้ก็คืออย่างที่จะบอกก็คือว่า การแต่งบ้านเนี่ยสามารถเป็นกิจกรรมในครอบครัวได้ด้วยนะถ้าเกิดสมมุติมีแฟนหรือว่ามีคู่สามีภรรยาวันหยุดสุดสัปดาห์แทนที่จะออกไปหาอะไรทานข้างนอกหรือเดินชอปปิ้งลองช่วยกันแต่งบ้านบ้านของเรา้แหละคุณสามีของเราเนี่ยหรือคุณแฟนของเราเนี่ยรสนิยมไม่ค่อยโอเคเราก็อาจจะต้องให้เขาเนี่ยแต่งลงรถไปไปดินเขาจะได้ไม่มียู้ปส่วนหนึ่งของบ้านไม่ชู้เปส่วนหนึ่งของบ้านนะคะต่อมาค่ะทาห้องให้โดดเด่นด้วยโต๊ะกระจก อะก็กระจกอีกแล้วนะคะห้องเรียบเรียบลองนึกดูนะคะคุณผู้ชมห้องเรียบเรียบเดิมเดิมโซฟาตัวเดิมอะไรเดิมเดิมแต่ว่าลอง เปลี่ยนโต๊ะตรงกลางอะค่ะให้เปลี่ยนเป็นกระจกขึ้นมามันก็จะช่วยเพิ่มความโดดเด่นขึ้นมาเข้าห้องมาปุ๊บเราก็จะเจอโฟกัสเอ๊ะโต๊ะกระจกสะท้อนแสงไฟแต่ต้องเช็ดให้สะอาดด้วยนะคะโต๊ะกระจกอันนี้ประเด็นเลยนะแป้งเปื้องฝุ่นเนี่ยพี่แนทบอกจะดูเคอะดูเคอะไม่งั้นจะมีคราบกาแฟอยู่บนโต๊ะไม่ง่ามนะคะการใช้โต๊ะกระจกเนี่ยก็จะช่วยเสริมให้ห้องดูมีคลาสมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะอย่างถัดไปก็คืออย่ามองข้ามพื้น กำแพงแล้วเ<ฮ>พดานแล้วาาพื้นด้วยบางทีเนี่ยอาจจะพื้นเดิมๆเ,เบื่อปูพรมดีไหมพรมเล็กๆหรือว่าช่วยตกแต่งพื้นมุมหนึ่งของห้องพรมลายเก๋ๆสีสันป๊อปๆหน่อยช่วยเพิ่มสีสันให้กับห้องนะคะาห,าหรือว่าถ้าเกิดจะลงทุนมากขึ้นเ,เปลี่ยนวัสดุพื้น เปลี่ยนจากกระเบื้องเป็นไม้อาจจะไม้เทียมไม้ปาเก้หรือไม้จริงอะไรก็ได้หรือตอนนี้ก็มีไม้วัสดุสังเคราะห์พวกเชราอะไรก็วยนะจานก็จะได้โทนอบอุ่นสไตล์ไม้ไม้คันทรีนะคะอย่างสุดท้ายค่ะก็คือกําหนดธีมที่ชอบไว้ก่อนอันนี้สําคัญเลยจากการที่เป็นคนมีประสบการณ์เรื่องการแต่งบ้านต้องกําหนดธีมก่อนว่าเราจะเอาโทนไหนอย่างเช่นใช่สมมุติว่าถ้าเราจะเอาโทนอบอุ่นสีน้ําตาลเราควรจะเลือกอะไรแต่ของตกแต่งให้มันเข้า สีน้ำตาลสีเปสสีครีมสีขาวคือถ้าเรากําหนดธีมแล้วเนี่ยเวลาที่เราไปซื้อของซื้อเฟอร์นิเจอร์หรือว่าตกแต่งอะไรพวกนี้เนี่ยเราก็จะไม่ไม่หลุดโทนมากหรือว่าถ้าเกิดอยากจะแต่งแนววินเทจก็อาจจะหาโซฟาลายดอกอะไรแบบนี้ของเก่าๆมาตกแต่งเนี่ยค่ะก็คือทั้งหมด9้าไอเดียที่นามาฝากกันวันนี้ฟังแล้วก็รีบกลับไปตกแต่ง้ากค่ะคือตอนนี้คิดอย่างเดียวเลยอ่ะนอกจากที่จะไม่กินเค้กแล้วนะคะจะลดน้ําหนักแล้วก็จะกลับไปยกเข้าของยกเข้าของนะคะโดยไม่ต้องเลยกใช้ใคร จะช่วยตัวเองแล้วก็ติดดาวด้วยตัวเองก็ติดดาวด้วยนะคะรับรองสุดะมากเลยทีเดียวดีมากๆเลยค่ะสวยครบสูตรแล้วนะคะช่วงหน้าเรามาควรมาอัปเดตนะว่าไหนๆก็จะเคลียร์และเคลียร์บ้านแล้วไปดูตัวเสื้อผ้าสิว่าเรามีสิ่งต่อไปนี้หรือเปล่าซึ่งผู้หญิงทุกคนควรมีมากๆในช่วงหน้าเลยดีแฟชั่นค่ะค่ะ wisdom lady wisdom lady ลับเข้าสู่รายการนะคะตอนนี <Okay. S 1> ้มาพูดกันถึงเรื่องของนะคะไอเทมที่ผู้หญิงทุกคนควรมีกันบ้างนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมีทั้งหมด10ชิ้นด้วยกันไอเทมที่ว่านี้นะคะมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่โดดเด่นมากเดินมาแล้วเห็นตะกลายนะแต่ว่าบางทีเราควรจะมีอะไรที่มันคลาสสิกบ้างความคลาสสิกเนี่ยนะคะมันเหนือการเวลามาว่ามันใช้ตั้งแต่รุ่นแม่มาจนรุ่นเหล่าแล้วส่งต่อให้รุ่นลูกได้ด้วยดังนั้นควรจะมีสิ่งที่เรียกว่าคลาสสิกมันจะเป็นอะไรที่ไม่โดดเด่นมากค่ะมันเหมือนผืนผ้าใบว่างๆที่เเสสรรร็จแล้วาาามถ เพิ่มอ็อกเซอรีอย่างอื่นประกอบเข้าไปแล้วทำให้มันดูเปลี่ยนไปหรือว่าเก๋ขึ้นแล้วก็ใส่ได้ยาวนานพี่นัดเกินได้แบบฟังแล้ยอยากมีเลยใช่ไหมอยากรู้เลยว่าจริงแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับราคาคนะความสำคัญเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของราคาเลยแต่นะคะมันต้องเป็นอะไรที่มันดูคลาสสิกแล้วก็ไม่ใช่อะไรที่มันสีสันรายละเอียดเยอะจนเกินไปเพราะว่ามันจะได้ไปแต่งเติมอย่างอื่นเข้ามาได้ด้วยทุกคนควรมีและหาได้ง่ายๆอย่างแรกเลยก็คือที่เราแต่งกันวันนี้ชุด Leader Black บล็กเดรสโอเคมีหนึ ดูท oh oh like like ี่ด uh, ูพวงกุญแจกินที uh, ่ด uh, okay. ูน uh, ี uh, ่นะคะเออนี่นะคะนั่นแหละแล้วนั่งลงนะแล้วนั่งลงเพราะว่าชุดฤด์แบล็คเรสมันคืออะไรนะคะย่อสั้นๆว่า LBD นะคะก็เป็นศัพท์ที่เข้าใจกันทั่วโลกนะคะ ไปมาษาไทยนะตรงตัวเลยชุดดำน้อยนะคะจริงๆแล้วมันก็คือ <c oughs> ชุดออกงานนะคะ <c oughs> ชุดสั้นที่เป็นสีดำนะคะ <c oughs> จริงๆแล้วเนี่ยถ้าย้อนไปในสมัยอดีตกาเนี่ยนะคะผู้หญิงยุควิกตอเรียนเนี่ยเขาจะใส่กระโปรงแบบกระโปรงสุม่มคอเสตใช่ไหมคะซึ่งบางทีมันอึดอัดน่าลำคาน <c oughs> สมัยต่อมานะโคโค่ชาแนลนี่แหละก็เป็นผู้หญิงที่คิดค้นอันนี้ขึ้นมาก็บอกว่าโอ้โหมันไม่ไหวปะจะต้องมานั่งใส่คอเสตผูกดึงรั้งอะไรเหนื่อยมากกระโปรงกี่ชั้นก็ไม่รู้เขาคิดว่าผู้หญิง ยุคใหม่เนี่ยออกจากบ้านมากขึ้นก็น่าจะใส่อะไรที่มันเรียบง่ายแล้วก็ใช้ได้แบบง่ายๆสบายๆด้วยก็เลยคิดค้นชุดแบบนี้ละค่ะคะือพูดง่าว่าชุด Little Black Dress เนี่ยมันอาจจะเป็นแบบ สายเดี่ยวก็ได้แขนกุดก็ได้แขนยาวอย่างที่เราใส่ก็ได้ค่ะจะเป็นซีทรูผ้าลูกไม้แบบนี้ก็ได้นะคะหรือจะเป็นชีฟองก็ได้แล้วแต่ที่เราชอบแต่ว่าจะเป็นชุดสีดําที่มันค่อนข้างเข้ารูปลงมานั่นเองนะคะซึ่งความเก๋ก็คือว่ามันสามารถใส่ได้หลายๆโอกาสมากๆเลยคุณจะไม่ดูเวอร์เกินไปหรือคุณจะไม่ดูน้อยเกินไปนั่นเองและที่สําคัญค่ะชุดสีดําอย่างที่บอกมันทําให้เราดูเพรียวลงได้นชอบมากๆเลยนะคะแล้วโค้ชแวนเนลก็ออกกระเป๋าแวนนลที่เข้ากันกับเสื้อสีด อันนี้ขีดภาพตลอดเลยนะกระเป๋าเชลลอยากได้มากนะคะซึ่งชุดที่ออกมาเนี่ยตอนนั้นประมาณปี1926เห็นไหมคะว่ามันแปดสิบกว่าปีแล้วเกือบจะเก้าสิบปีแล้วนะคะแต่ว่ามันยังคงอยู่ได้ทุกยุคทุกสมัยเลยจริงๆนะคะเพราะเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยมันใช้ได้หลายๆโอกาสคือมันเป็นการตัดความซับซ้อนออกแล้วกลับไปสู่ความเรียบง่ายนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าผู้หญิงตอนนั้นเห็นแล้วก็ตะลึงก็รีบไปหาซื้อกันเลยมันมันดีตรงที่ว่า ใส่ผ้าพันคอเข้าไปก็ดูเท่ขึ้นนะคะหรือว่าถ้าเราอยากจะต้องเออไปทํางานเข้าประชุมค่ะก็อาจจะใส่เสื้อเสื้อสูทสีดำใส่ทับเข้าไปมันก็จะดูทางการมากขึ้นอาศัยไปงานศพก็ได้ใช่ไหมคะหรือว่าพอตอนกลางคืนค่ะอยากจะไปปาร์ตี้ไปผับไปเดทอ่ะก็ใส่แบบว่ารองเท้าส้นสูงสีแดงแรลดไปได้เลยแล้วก็ใส่สร้อยใส่ต่างหูระยะอะไรคือมันก็สามารถที่จะดูดีได้ขณะเดียวกันนะคะเออถอดออกเปลี่ยนสร้อยนะคะเปลี่ยนเอออักเซสซอรีนะคะจะเป็นแบบเพชร เป็นทองเป็นเงินเป็นสร้อยไข่มุกอย่างที่โคโคชาแนลใส่แค่นี้ก็ดูเรียบหรูเป็นผู้ดีแล้วดังนั้นก็ควรจะมีเก็บไว้ไม่ใช่1ชุดนะคะ2อถึงสชุดได้เลยนะคะแล้วก็ควรจะลงทุนซื้อที่แบบแพทเทิร์นดีๆสวยๆไปเลยเพราะว่ามันสามารถใส่ได้นานจริงๆนะคะ,คะเขาบอกว่าในช่วงปีปีที่เรียกว่า เ,เกิดชุด l i t t l ร Black Dress ขึ้นมาเนี่ยะนะคะก็เรียกว่าได้รับการขนานนามว่าเป็น The Ford Dress เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนะคะรถยนต์ยี่ห้อ Ford กกำลังเรียกว่าเป็นที่นิยมมากและรถยนต์ f อร์สมัยนั้นนะคะมีสีดำสีเดียว<อ>มันก็เหมือนๆกันเลยเขาก็เลยเรียกกันว่า The Ford Dress นั่นเองะนะคะ,คะแล้วเป็นช่วงที่ดนตรีแบบสวิงเนี่ยการเต้นรำแบบสวิงจากปารีสเนี่ยกำลังมาเขาก็คิดว่าเออชุดแบบนี้มันธรรมะแมงเนอะจะได้เต้นได้สนุกสนานนั่นเองนะคะแล้วมันก็ยังคงอยู่ตลอดนะคะแต่ ว่ามันจะปรับเปลี่ยนพท t เทิร์นไปบ้างเช่นประมาณยุค60ตอนนั้นเนี่ยแฟชั่นแบบมอดมายุคแบบรุ่นแม่เราไปไม่น่าใจนะที่ใส่กระโปรงมินิสเกิร์สั้นๆกางเกงสั้นๆคือเดียวประมาณนั้นชุดแบบนี้ก็ยังคงอยู่ค่ะแต่ว่าตัดต่อให้มันฟิตมากขึ้นแล้วก็อาจจะสั้นขึ้นนิดหนึ่งนะคะปี70เขาเน้นสีสันชุดแบบนี้ก็ยังคงอยู่ค่ะแต่ว่าใส่แอคเซสซอรีที่มันมีสีแบบ เด่นๆโดดๆขึ้นมาคือมันอยู่ได้เพราะว่ามันเหมือนผืนผ้าใบนั่นเองนะคะ,คะพอปี80ค่ะก็เรียกว่าเขาเน้นอะไรที่มันดูเป็นแบบสวดสรงองเอลชุดแบบนี้ก็เรียกว่าได้เสมอเลยพอปี90เ,เน้นความเรียบง่าย แบบนี้ก็เรียกว่าเรียบง่ายที่สุดแล้วเห็นไหมคะว่ามันใช้ได้ทุกโอกาสนะคะแต่ว่าที่มันบอกว่าเ,าเรียกว่าได้รับความนิยมมากๆก็คือช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2นั่นเองตอนนั้นเนี่ยเขาพยายามประหยัดทุกสิ่งทุกอย่างชุดแบบนี้ก็เรียกว่าเหมาะมากคือประหยัดเนื้อผ้าไม่เหมือน สมัยก่อนผู้หญิงใส่กระโปรงสูงอ้ซนั้นมันก็เปลืองนั่นเองใช้ผ้าสามร้อยเมตรอ่าฉะนั้นนะคะควรจะมีเก็บเอาไว้ค่ะชิ้นที่สองอันนี้น่าแปลกใจมากคือเสื้อเชิ้ตผู้ชายสีขาวแบบคลาสสิกเดี๋ยวนะแต่ให้ผู้หญิงใส่เหรอคะใช่นะคะใช่ค่ะก็คือเราไม่รู้ว่าผู้หญิงคนแรกที่เอาเสื้อเชิ้ตผู้ชายของแฟนมาใส่นี้เป็นใครแต่คนนั้นเนี้ยต้องเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ดึงดูดมากๆเพราะว่าเธอ สวยโดยที่ไม่พยายามทําให้สวยเกินไปมันก็เป็นความเซ็กซี่เราใจอีกแบบหนึ่งเหมือนที่เรามักจะเห็นว่าถ่ายโฆษณายาสติฟันนี้รักตื่นขึ้นใส่เกงขาสั้นกับเจ้อเชอร์ใช่ไหมคะดังนั้นถ้าไม่อยากลงคุนก็ขอมยของแฟนมาใส่ได้เหมือนกันถ้าแฟนตัวใหญ่ไปก็ไม่เป็นไรเพราะมีวิธีการใส่ค่ะจะใส่บางคนก็ใส่คลุมชุดแย่ๆนะคะเหมือนเหมือนจูเลียโรเบิร์ตใส่ในเรื่องฟริตติงมูเมนเมื่อหลายปีมาแล้วนะคะหรือว่าบางทีมาใส่แล้วมันดูลำลองขึ้นมันดูไม่พยายามสวยมากหรือจะใส่แบบออเดรย์ สมัยก่อนคือ,อพับเ,เรียกว่าไงอะผูกเอวมันก็จะโชว์เอวเล็กๆของอของผู้หญิงด้วยมันก็จะดูสวยงามอันต่อมาค่ะคาร์ดิแกนผ้าแคชเมียร์แล้วก็เสื้อคอเตา่าคาร์ดิแกนเนี่ยสำหรับเมืองไทยอาจจะไม่จำเป็นต้อเป็นผ้าแคชเมียร์ก็ได้แต่ว่าผ้าแคชเมียร์มันดูสวยดูแพง คาร์ดิแกนเนี่ยก็เมืองไทยอาจจะไม่ได้ร้อนไม่ได้หนาวมากแต่สมมุติคุณทํางานในออฟฟิศเย็นเย็นฉ่าเอาเสื้อคาร์ดิแกนมาใส่ก็จะดูแบบดูเรียกว่าทางการขึ้นนิดนึงดูแบบว่าเอ้ยแล้วก็ตอนเย็นก็สะบัดออกก็กลายเป็นแบบเที่เยวนกลางคืนได้คาร์ดิแกนใส่เราดูได้มันจะทําให้เราดูเรียกว่าเรียบร้อยแล้วก็สบายสบายยิ่งขึ้นนะคะหรือว่าเออมันใส่กับกางเกงยีนก็ได้คือมันสามารถปรับใช้ได้กับหลายๆแบบใส่กับเดรสก็ได้นะคะใส่กับกระโปรงกางเกงได้หมดกางเกงขาสั้นอย่างได้เลยนะคะ แล้วก็เสื้อคอเต่าเนี่ยก็จะดูเป็นลุคคุณหนูนะทำงานในออฟฟิศเย็นฉ่ำใส่เสื้อคอเต่าไม่เวอร์เกินไปแน่นอนได้ค่ะอันต่อมาเทรนช์โค้ทที่เราเคยพูดถึงกันไปแล้วนะว่ามันเกิดขึ้นมาให้ผู้ชายใส่ในสนามเพลาะนั่นเองสําหรับทหารอังกฤษที่ไปรบนะคะซึ่งเขาใช้เนื้อผ้าที่เรียกว่ามันเคลือบน้ํายากันน้ำได้ดังนั้นเนี่ยใส่แล้วมันไม่ร้อนแล้วมันก็ไม่หนาวเกินไปอย่างแน่นอนนะคะผู้หญิงเราจะใส่คลุมชุดโป๊ก็ได้หรือจะไม่ใส่อะไรข้างในก็ได้ใส่ประชุม เข้าไปที่ทางานก็ดูแบบมีรสนิยมต้องบอกเลยว่ามันมีมังม้งตั้งแต่สมัยสงครามโลกอย่างที่บอกนะคะ,คะแต่ว่า90ปีแล้วค่ะที่เทรนช์โค้ทยังคงเป็นแบบเดิมค,คือพูดง่ายว่ามันจะมีเขาเรายียกว่าอินเทอร์นูตรงบาใช่ปะนะคะเอาไว้เสียบหมวกนะคะแล้วก็มีเข็มขดัดรูปหัวรูปตัวดีเอาไว้บอกว่าคาดรัดลูกระเบิดที่มันแน่นมีกระเป๋าใหญ่ๆไว้ใส่แผนที่หรือว่ากระสุนปืนสำรองซึ่งตอนนี้มันไม่มีความจําเป็นแล้วแต่ว่าไอ้พวกนี้มันยังอยู่แล้วมันก็เลยเป็นเอกลักษณ์ที่เรียกว่า อยู่มา90ปีแล้วไม่เปลี่ยนแบบเลยก็ควรซื้อเก็บไว้นะคะอันต่อมาเดนิมหรือว่ายีนส์นั่นเองนะคะมีตั้งแต่1850โดยดีวส์สปรู๊เนี่ยทำออกมาเพื่อให้คนงานในเหมืองขุดเหมืองทองเนี่ยใส่กันนะคะก็มันก็ยังคงอยู่มายาวนานผู้หญิงทุกคนควรมีเก็บไว้เพราะมันดูเซ็กซี่ก็ได้ลำลองก็ได้ใส่อะไรที่มันดูขรึมๆมันก็จะดูสบายสบายเลยก็ได้นะเนาะนี่คือ5อย่างคุณมีหรือยังนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาอัปเดตกันต่อว่าอีก5อย่างที่เหลือคืือออออะไไรรตนนนีีี้้้ปซ5ย่าง ให้ครบก่อนลถ้าบางอย่างมีไม่เป็นไยแต่อันไหนที่ขาดไปซื้อเพิ่มรีบซื้อเลยเะ็นคนรีบไปซื้อหรือที่มีแล้วก็ไปซื้อเพิ่มก็ได้อย่าง Little Black Dress นะคะคราวหน้ากลับมาพบกันกับเรา3มคนนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วจริงๆเราก็ต้องรากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ We, we don't